พี่พลาดแต่อันนี้
ถ้าจะเวทก็ระวังโดนปิดอ่ะใบจันมันเดินไปปิดก่อนกูนะเวลหนึ่งมันชนะกู
ดึงโฟกัสมันไว้อะ ไปเวทเวลหนึ่งนะเว้ยฟ้า เวลหนึ่งแล้ว
อย่าลืมเปิดไหมพี่อย่าลืมเปิดไหม
นั่งนั่งอยู่เก้าอี้ล้มทำไง
แหวน
ไปไป
มา
เงี้ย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 เอียงซ้ายก่อนดิ
มึงอะเอียงซ้ายไปคลิกสี่อะมึงอะ
อ่า
กูเอียงขวากูแย่กูแย่ เออแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ไม่กล้าเข้าหรอกไอ้เหี้ย
โดนสองตัว
กูแย่กูแย่กูแย่ กูแย่กูแย่เลยซิปมาไหมไหม
มามามา
ฟ้าไม่เวทอีกเวลหนึ่งอะไม่เวทเวลหนึ่งอะน้อง
เอาเหรอเอาเหรอ
กูบอกให้เวทเวลหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินนะ
โอ้ยจบแล้ว
เอ๊ะพี่ดูหน่อยดิ
ป้าป้าป้าไอ้นี่
เอาตัวเลนดิฆ่าตัวเลนดิสวย
เรื่องอย่างกูเห็นแล้วอยู่พี่มันเป็นแผน ผมต้องฟ้าสองก่อน
แผนเหี้ยอะไร มันเป็นซิปอะดิ
ได้เนี่ยได้
มึงเก็บ skill ออกแล้ว
ยกให้นะ
เห็นไหมได้แถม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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
ได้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 
ได้หมดเลยเนี่ย
นี่
เฮ้ยลิงก์ก่อน
เฮ้ยดูเลยตอนนี้เหี้ย
เลฟนะเวทเลฟนะ ไอ้ฮูเลสนะระวัง มันอยู่เลสนะ
เฮ้ยเหี้ยคิริคอน
นี่ไงโดน
เราเรียกไปแล้วมั้ง
กัดโดนกูทุบไอ้เหี้ย
ผมรีก่อนนะ
เฮ้ย
เดือนว่ะ
เหี้ยอะไรด้วย
เหี้ยลีไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยดูดิซี่เวลเยอะกว่าก็ดูเอา
อุ้ย
เฮ้ยพี่เจมส์ใจเย็นพี่ยังไม่
อ่าโยน
เหี้ย
ทำไมกันหลุดเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ฟ้าดูหน่อยพี่ฟ้าตัวเดียวเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวซิปไม่ไหว
จะให้ปาดเลือด
จะไปเอาบนเอาบน
เฮ้ยตัวข้างล่าง
เฮ้ยพี่ใส่เดี๋ยวได้ปะใบมันได้ปะ
ดูอยู่นะว่ามันเดินทาง L เปล่า ไม่เห็นนะ มันจะอ้อมอย่างเดียวนะไม่เห็นนะเดินทาง L เฮ้ยดูหน่อย
ยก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 ดิเออสวย
ลองมันยกสองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนด้วงเลยเหรอ
เมดโปเปล่าวะยกในพุ่มมาเมดโปเปล่าวะ
ไอ้สัตว์
เปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
ไม่เอาบูมันก่อน
เขา ดิเขาบูมัน
บูมันก่อนบูมันก่อน
โนโนมาโนโนโนพันิดโนพันิด
โนมาโคโกแรงกิ้งไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยไหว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 มา
สัตว์
พี่ก็รออยู่เนี่ย
เฮ้ยมันน่าปวดเฮ้ย
โกโกโกดากอนดากอนดากอนโบดากอน
เออออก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 
ไอ้เหี้ยลิงลิง
ใจเย็นใจเย็นกู
เฮ้ยโชเฟอร์โชเฟอร์
เฮ้ย
เอาดิดิดิ
เฮ้ยพี่ตันหน่อยยกกูยกกูยก
ยกยกอีกยกอีก
เออนั่นแหละ
เฮ้ยออกมาออกมา
ดากอนดากอนพีสดากอนพีสดากอนพีส
ไม่ติดเคิร์ดติดเคิร์ดเอามังกรติดเคิร์ด
เคิร์ดติเคิร์ด
เอ้า
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
เอามาทีมไม่ใช่ดักเลเยอร์นี่นะ
กูเอาทุกอย่างแล้วอะข้างบนอะ ยังเหงาที่ผาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
กูอยากซ้อมบนว่ะ
เรียน
เวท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 
พี่รอดูหน่อยนะ
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
เลี้ยนเว้ยเลี้ยนเว้ยเหี้ยเอาหมดอ่ะ
เวทเวทจิตไงเวทจิตไงโอเคเวทจิตไง
รอ
เวทง่ายคือเหี้ยอะไรเวทง่าย
พี่ไปนี่นะ
ไม่ต้องออกดีกว่า รอคีบเลย
เรากลางเลยนะ
เนี่ยฟูดากอน
เฮ้ยมันเปิดอยู่
ดากอนดากอนสติลสติลโว้
เหี้ยไม่ทัน
ไม่
ข้างบนอยู่นะ
Why you not just cling and
เฮ้ยมันโดดละ
ล่างสาม
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
เฮ้ยมันตั้งป้อมแล้วนะ
ออกแล้วออกแล้ว
ตุเลน
สวยแล้วตัดเวฟ
เฮ้ยดวงกลางตัวเลน
ดวงตัวเดียวดวงตัวเดียว
ไม่สองตัวสองตัวสองตัว
สุกได้
ตัวนี้ตีอะพี่
แทงบูมันได้นะกูมา
พอแค่พอ มา
เล่นบูเล่นแต่บู
เฮ้ยกูไปล่างอยู่กูไปล่างอยู่อันติไม่มี
ฝากนะฝากนะ
ไปล่างไปล่างไปล่าง
เหี้ยมันลิงคีบกู ลิงใส่คีบมันหมดแล้วหมดแล้วกิ้งแล้วมันกิ้งแล้วดวงตัวเดียวดวงตัวเดียว ดวงตัวเดียวในป่า
เออกูกักอยู่กูกักอยู่
โอ้โหไม่ตาย
วีดีนะดวงไม่สวน
เคลียร์กลางก่อนก็ได้นะมากูเคลียร์กลางก่อนวะ เจ้า
ช่วยตัวนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปดูหน่อยดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ไอ้กูยกกูยก
พี่เคลียร์กลางให้เอ้ยใบจานไปหลังแตกอ่ะไปแล้ว
มันเลี้ยวกูเนี่ย มันหมดเนี่ยมันหมดเนี่ย
รับหน่อยรับโอ้ยเหี้ยนี่กิ้งง่าย
ไปวิ่งมาอะไรอย่างงี้มั้ยนะ
โอ้โหวิ่งหาด้วย
เอาเลยเว้ยจานนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แล้วกูตายแทน
เพื่อน
โอ้
โอ้ย วิ่ง
คิดถูกไหมรับแครี่
เออกูทำภารกิจอยู่น้องกูทำภารกิจอยู่
แล้วนี่ถ้า
โอ้ยโอ้ยกล้าจะต้มแล้ว
เฮ้ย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  เย็ดแม่หมงพุ่มนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูตีแรงด้วยดิประเด็นไหนไอ้เหี้ยตัว
เคลียร์กลางหน่อย
ต้องพูดอะไรกัน
โอ้ยเหี้ยต้องมีคน
เดียวเลยคนเดียวมึงเคลียร์เลยซิปอะ
เปล่าไม่มีมานะ
ข้างบนเนี่ย
โอเคอะใช่ใช่
แข็งมันมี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 แข็ง
เฮ้ยมันไปวนมันไปวน
อะไรอะ
บนสาม
เออไม่ต้องกลัว
หนีกูอ่ะต้องหนี
มันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้ว
อยู่พุ่มนี้ป่ะ
เพราะบนสี่
เอ้ยกูได้ดัก
ไงพี่
ไปเลย
ดูหน่อยนะดูกูหน่อย
มันต้องหนีกูอ่ะดวงอ่ะดวงสู้ไม่ไหว
เฮ้ยเห็นปะเนี่ยดูตรงกูนี่
ยกเอาเลือดมันก็ได้นะยกเอาเลือดมันก็ได้นะ
มันตีคองอ่ะมันตีคองอ่ะ
รอ
บูมันจะขึ้นนะบู
มีใบจานนะ
เอากลางก็ได้
ไม่ไหวเราไม่ไหว
เอากลาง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 เลย
ไม่มีเวฟไม่มีเวฟ
คัดตรงนั้น
ดักก็เนี่ย
เออดักตรงนั้นไว้ดักตรงนั้นไว้
เห็นดวงปะ
ที่ดูเออเห็น
เฮ้ยเอาใบจันได้ปะ
ไม่โดนแล้ว
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้พี่
เฮ้ยเอาตีนะ
ระวังลิงระวังโดนลิงระวังโดนลิง
เอาก่อนเอามาก่อน
พี่
พี่มีแข่งปะ เฮ้ยเห็นดวงปะเอาดวงก่อน
ตาดวงก่อนเดี๋ยว
ต้องมีเคลียร์กลางแล้ว
เออไปเลย
เอากลางเดี๋ยวเอากลางเดี๋ยวคัดเอากลางเดี๋ยวมันลงเลย
มันมีโอมกิ้งป่ะซิปอ่ะ
มีแต่ว่ามันเจ็บ
พี่กันให้พี่กันให้ พี่กันให้
กูต้องรีว่ะ
กันไหวกันไหว
ออกมาก่อน
โอ้
พี่เฟรม
สวย
อุ้ยเฮียมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ แหละตูเลนอะ
กลางบนตกว่ะกลางตกว่ะ
อยู่หมดว่ะ
เซริก้าอันตีไปแล้วเข้าไปดัมชั่นสแลชดิเอ้ยไม่ใช่ เหี้ยดูผิดสกิลดูผิดสกิล
อะไรแต่มันจะสแลด
แต่เลือดกูไม่ออกเลยกูออก
สกิลอันติมูลาด
ไอ้กูมีฟิกยก
ใบจานเจ็บครึ่งหลอดใบจานเจ็บ มันปิดมันจะเปิดร้านเว้ยมันจะเปิดร้านนะ
อืมมันเอียงขึ้นบน
เปิดก่อนนะ
ดูให้
ดูอยู่ดูหน่อย
กูโซนให้อยู่
เปิดอยู่
โอ้โห
กูโซนให้
เปิดอยู่
เครื่องหมอนะดูอยู่
เปิดอยู่ครึ่งหลอดแล้ว
ไม่ไม่คนละร้อยก่อนนะ
โซนกูออกแล้วทิ้งแล้ว
ดูหน่อยได้ไหมนะ
ถ้าเกิดมัน ดูอยู่ดูอยู่ รอเชื่อมตรงเอลไว้อยู่อะ เฮ้ยเห็นเซริก้าปะ มันไม่โดนผมอะเนี่ย ดูหน่อยดูหน่อยกูยก
สวยเนาะ
มันโอมมันโอมมันโอม
โอ้โห
นี่เนี่ยเอากลางมาเลยเอากลางเลย
อ่า
กูต้องกันซ้ายนะ
ได้กลาง
เออ เฮ้ยบ้าบ้า
งั้นตีได้ปะ
เซริก้าจะตายพี่
เฮ้ยตูลินครึ่งหลอดตูลินครึ่งหลอด
เฮ้ยไปดูบูดิดูบู
เฮ้ยมันจะทันเดอร์เบิร์ดแล้ว
ฟีฟ่า ถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืน
ไหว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  ล่างโลล่างโลหมดเลยนะ
เคลียร์กลางก่อน
น่าจะเย็นนะ
ช่วงหายยาวเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องกลับไปเอาบูแล้วเนี่ยมันนานเลยละ
ด้วงมันหายยาวเลย
เออนั่นไงกระเป๋า
ต้องอยู่นี่ต้องอยู่นี่
โอ้
โอ้เหี้ย
โอ้
กระเป๋าบู
จบว่ะอย่างนี้ดักแบบ
ค่าดวงดิน้องพี่มาพี่มา
โยนโหลดแล้ว
ปล่อยมันจู๊เก่งนะไอ้ตัวเนี่ย
เฮ้ยใบจัน
ไอพี่ข้าไปพี่ข้าไป
ใบจันใบจันใบจัน
เฮ้ย
เอ้ยกูปิดหลังอยู่นะเว้ย
สวยเฮียเฮียช่วย
ช่วยไงวะนะ
ไอช่วยได้เนี่ยช่วยได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้นัวนั่นน่ะได้นัวนั่นน่ะ ได้นัว
มันกิ้งแล้วไอ้เหี้ยมันกิ้งแล้วเออเอ้ามันไม่ได้กิ้งมาเหรอ
กิ้งแล้ว
กูเองกูเองไอสัตว์กูเอง
แค่มัน แล้วมันมาได้ไง
ใบจานอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มัน
ไปแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมันขี่มาโอ้
เอาฟังได้ป่าวะ
ได้ได้ได้
เอ๊ะทำอะไรอะไอ้อะ
แต่ไปเฟนเจ็บนะไหมระวัง
เอ้ยเล่นได้
ไอ้โซนเอลไว้หน่อยดิ ไหน
กูเฟี้ยวมากช่วงเนี้ย
เฮ้ยพี่
โชเฟอร์โชเฟอร์อยู่ไหนวะ
เอาปะ
บีบมาเอลกูบีบมาเอ
ไอ้คนที่
เฮ้ยพี่
ลป้อมบน
ทิ้งให้มัน
บีบพี่บีบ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 เนี่ยมันไม่มีกิ้งนี่จากรอบนี้แล้วอะ
เฮ้ยกูพัก
แล้ว
ไอ้สัตว์
กิ้งแล้ว
เฮ้ยไปเห็น
เฮ้ยพี่ซิลิก้า
กิ้งหนี
ใส่ก้าไป
ตรงนี้ซิลิก้าตรงนี้
นี่ไงอุ้ยมันจะ
เฮ้ยพอพอพอพี่ป้าใจเย็นพี่ป้า
เฮ้ย
เอายัวยัวยัว
โอ้โห
เอามา
ยัวยัวยัว
ไม่เห็นในใบยันวะ
กูเล่นก่อนได้ป่าวะ
ให้มันใจเย็นก่อน
โอ้ย
ตัวเรนฟรีก่อน
โอ้ยเหี้ยดวงเกิด
ไม่เห็นใบยันวะ
ก่อนดิเหี้ยกูยังไม่อยู่เลยเหี้ย
ดวงเกิดดวงเกิด
เมื่อกี้ต้องตายเหรอ
ตาย
เนียนดาร์ก
พี่ว่ามันเปิดมังกรว่ะ
เดี๋ยวช่วย
ไม่เห็นนะ
กูแมวแว่
เฮ้ยมันจะชนมันจะชนแล้วรีบรีบตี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 
อืมออกเลยออกเลยตัวใครตัวมัน
ไปไป
รีบเคลียร์กลาง
เฮ้ยเหี้ย พุ่งไม่ข้าม
อะไรพวกติด
มันพุ่งข้ามไม่ได้อ่ะบ่อมันใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยพี่
เฮ้ย
กูรีนะเว้ยกูรีนะเว้ย
เฮ้ยดูกูหน่อย
ไปล่าง
เฮ้ยกลางกลางโลจะไม่สวย
โอเคสวยเนาะ
ต้องรับล่างวะ
ใบจันขวาตัวเดียวรับไล่เลยรับเลยโซนสูงอยู่ ไอ้เหี้ยกูตีสู้อย่างนี้ได้สัตว์
เร็วคนนึงทำบนหน่อย
ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นล่างนะ
พี่ทำให้ พี่ทำกูทำเองข้างบนอ่ะ
เฮ้ยดูข้างล่างดิข้างล่างโคตรห้าวอ่ะ
มาเราบีบได้โซนนี้
ใบจันอยู่ไหนไหนวะโอเคใบจันอยู่กลาง
เฮ้ยมันโดดอะนะ
กลางกลางกลางหมดเลยกลางหมดเลย
ไปหยานเจ็บไปหยานเจ็บเราจะเล่นล่างนะเราจะเล่นล่าง
เออ
เช็คพุ่มหน่อย
ต้องวน
ไม่มีผู้ไม้ปอละ
ปะนึงเล่นล่างใช่ปะ
เออใช่เล่นกลางล่างทีเนี้ย
ลองโดนลิงก์ออกนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ยมัน
เฮ้ยแข็งกูแข็ง
เหี้ย
มาจากข้างหลังได้เหรอเฮีย
กูแข็ง
ไม่มี
กู
วิ่งก่อน
วัน
ถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่
วิ่งก่อน
เอ้ยมันใส่กูหมดแล้วมันใส่กูหมดแล้วมันใส่กูหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
โอ้โห
เอ๊ะ
ฟีฟ่า
แครี่มันแครี่มัน
มันฟิกแล้วมัน
แครี่ก่อน
เฮ้ย carry
ฟิกแล้ว
แครี่มันก่อนแครี่มันก่อน
มันแรงนะระวัง carry มันแรง
เออเออ
สวยพี่ ปั๊บปั๊บ
หายแล้ว
ไม่มีสกิล
หายแล้วกล้อง
ไม่ไหว
โอ้
เฮ้ย
ไหวพี่ก้องไหว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ด้วงแรงว่ะ
ได้ครับ
หายแล้ว
ฟีก้าใบจัน
ยังไปไม่ถึงเลยตรงนั้น
โอ้ยเชี่ยโอ้โหเชี่ย meta มันโคตร
ไอ้ที่มันโดนชนไหลสัตว์หลังหักเลยสัตว์
macro มันต้องเปลี่ยนไปว่ะ
มาโคอะไร
ไม่ใช่ ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่มึงโดนมุดต้องไม่ได้เช็คพุ่มก่อนอ่ะไม่ได้เช็คพุ่มจากข้างหลังอะมันมุดมา
ไม่เราเช็คแล้วแต่ว่าข้างล่างอ่ะ มัน
มันมุด
มันไม่ได้มุดเว้ยมันไอ้นั่นมาเลยมันแว้นมาไอ้เหี้ย
มันอ้อมมาเหรอ
แว้นมาจากข้างล่างอ่ะมันแว้นมาจากตรงเนี้ย
อ๋อมันฉีกกฎเกณฑ์เหรอตัวเนี้ย
แว้นจาก เออฉีกเลย
เออเออ
แล้วมันแบบอ้อมหลังมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้
โอ้ย
เออ
เหี้ย
เออ ดวงไม่อยู่นะเว้ยดวงไม่อยู่นะเอาเลยเอาเลยดวงไม่อยู่เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกูยกสามกูยกสาม กูหน่อยกูไหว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 
พี่เบนออกมา
ไม่ต่อซิป
พี่สตันอยู่พี่สตันอยู่
ซิปมิกิ้ง
เอาแคเรียมตายไปแล้ว
ด้วงอยู่ไหนวะฮะเราด้วงอาจจะอยู่ซ้าย
เออจบจบจบได้ปะ ทำเว็บล่างคนหน่อยทำเว็บล่างทำเว็บล่างหน่อยคนหนึ่ง
เฮ้ยระวังด้วงตัดเวฟนะต้องเช็คพุ่มอ่ะกูกลัวด้วงเนี่ย
ฟีฟ่าไปฟีฟ่า
ไปทำเวฟก็ได้ฝ่ะ
ทำเว็บหน่อยดิคนหนึ่งอ่ะ ว่าไม่น่าจบหรอก
เล่นไหวอยู่
ด้วงตัด
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยวันนี้มันก็เสีย
ไปทำ เองข้างล่างอ่ะฟีฟ่าทำบนเลย
ด้วงน่าจะวาร์ปมา
มาผิดแล้ว
กูระวังนะเลื่อน
ระวังโดนลิงก์อ่ะ
แค่ด้วงกับ
ระวังงั้นระวังงั้นรถ
ปิดอะ
เจ้าของรถทัวร์กำลังจะมา
เอ๊ะ
เฮ้ยด้วง
โอ้โห
โอ้
โอ้เหี้ย
ใจเย็นนะ
มันกิ้งละมันกิ้งละ
เฮ้ย
เฮ้ยดูกูหน่อย
โหยหมดแล้วนะตัวเลนก่อนสวย
เฮ้ยโดนลิงโดนลิงโดนลิง
เฮ้ยลิงลิงลิง
เฮ้ยกูยก
โอ้โหเหี้ย
โหรถทัวร์มาถอยถอยถอย
อ๋อ
ถอยยาวเลย
เล่นไม่ได้ว่ะนี่
โอ้ยดวงตัวเดียวไอ้เหี้ย ตรงนี้ไม่ไปทำเวฟดีกว่าถ้าไม่รู้ว่าจะไม่ไหวกันอ่ะอยู่ตั้งสามคน
กลางนะ
มีซิปด้วยเนี่ย5
มีเวฟ
วิอ่ะ
เกิดทันอยู่
เฮ้ยมันจบกันได้นะ
เฮ้ย
มันอมจบนะเว้ย
โอ้โหเรียบร้อย ไม่
เอ้
เฮ้ย
จบไม่จบ
ยคีบหมดคีบหมดคีบหมด
กันได้อยู่เฮ้ยได้เอ้ยเอาคนหน่อยเอาคนเอาคนคนคน
ช่วยอยู่ครับ
เฮียกูไม่ตายได้ไงวะ
สวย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 
รีบรีรีบรี
ไปแล้วป่ะพี่
ได้ไปบนได้ไปบน
มีเว็บกลางตกเว็บหนึ่ง
เออจบจบต้องจบไอ้เหี้ยต้องจบอะ
จบกลางได้ บนล่างก็มี
ดูเวฟดีดูเวฟดีไอ้เหี้ยมันตุ๋ยเปล่าวะ
ไปก่อนไปมันกันไม่ไหวหรอก
ไปบนได้ป่ะ ไปบนได้ป่ะไปบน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 
ผมไม่ตุ๋ยหรอกมั้ง
เว็บบนไงมีรถถังอ่ะเต็มเลย
ผมว่ามันดัก ไม่น่า
มันดักไม่ได้มัน
เอาไอ้เหี้ยไป
เฮ้ย
ดักไม่ได้
เดินนู่นแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ย
ตัวมันดักไม่ได้
ไปเดินเลยเดินเลยไก่มันเคลียร์คลิปดิ
เอาดิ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 
เสร็จแล้วปั๊มแล้วอะ
โอ้เฮ้ยโดนตัวเลนได้ไงวะ
กูใจเย็น
กลาง
ใจเย็นพี่ตีบ้านก่อน
ล่างล่างก็มีล่างก็มี
ไม่ได้นะเว้ยจบไม่ได้นะเว้ยกูดูละ
สามป้อมก่อน
ไปเอาดาร์กไป
ป้อมสามป้อมสามป้อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้อมสาม เฮ้ยออกเอลอีเอลอี
ไอ้โดนลิงโดนลิง
ออกมาออกมาเดี๋ยวโดน
หลังเก็บหลังเก็บ
เหี้ยกูโดนลิงไอ้สัตว์
ลิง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 
เออไม่เป็นไรปล่อยไอ้ไทม์ตายไปเลยปล่อยไทม์ตาย
ออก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 
ไปเลย
ปล่อยพี่เลยปล่อยพี่ ได้สามทางแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูโดนลิง
ออกก่อนออกก่อน
โอ้ยกิงจบปะเนี่ยกิงจบปะเนี่ย
รู้ ตัวใครตัวมัน เอ้ยกู
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วเนี่ยต้องตัด
เฮ้ยพี่ต้องตัดวะ
ต้อง
เว็บป่ะพี่
เฮ้ยเหี้ยหลบได้ไงวะ
อุ้ย โห
โอ้เชด จบ
ต้องไปดูว่า
เอ
เอ้ยรอนั่นคีบหน่อย
รอไอ้นี่เวฟมันดิ
ทางละ
มันจะอมมันจะอมมันจะอมแล้วมันจะอมแล้ว
ผมเล่าแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่ โอ้โหรถทัวร์
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยมันเกิดด้วงเกิดด้วงเกิด
ไปหมดไปหมดไปหมด
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
เว็บหมดเว็บหมดเว็บหมด
ออกมาออกมาออกมา
ได้ ได้ปะ เว็บหมดแล้ว
เหี้ย
เอ้ยสวยสวยเกิดแล้วสองคนน่าจะไหวมันโลมันเลย
มีเว็บหน้ามีเว็บหน้า
ไม่มันอมแล้วนะ
ฮ่าฮ่า
กูจะเกิดแล้วด้วย
เวฟสามทางด้วงตายเกิดนะออกเขียวละ
อย่าเพิ่งเล่นนะ
เดี๋ยว
14 นาทีนะเอ้ย15จะ15
ไอ้ไทม์อยู่
เดี๋ยวพี่ค้ำเว็บให้เดี๋ยวพี่ค้ำเว็บให้
รอรอ
8 วิอะ
ไอ้ไทม์ยืนลึกๆกันน้อง
เออดูอยู่
โอเค
โอ้ย
ไปได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เกิดแล้วเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
มันอมแล้วมันอม
ไอ้มันโอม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 กิ้ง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 
ต้อง
โอ้
ดูเว็บหน่อย
เซก้า
แตกบ้านแตก
ดูเว็บหน่อยโอ้ยเฮียแม่งตีป้านวะ
เซก้าฟรี ว้า
ไอ้สัตว์เลยโยนเกินไอ้เฮีย
ไอ้ยาคอมโบควยแล้วเนี่ย
โอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เถื่อนว่ะ
เราแบนดูนี้ไหมเนี่ย
ไทยเกมไทย ไม่ต้องแวนไอ้เฮียมึงไปโยนกัน
แม่งเถื่อนเกิน
มันก็เกือบร่วงเหมือนกันนะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูโดนลิงก์กับใครอ่ะเมื่อกี้เนี่ยมันกูโดนลิงก์กับใครอ่ะ
เราเล่น แคปสกอร์ดีครับ